<laughs> รายงานตัวยามมื้อคืนรอบดึก อย่าตื่นข่อยเด้อพวกเจ้า <laughs> พู้นล่ะ แหกนมพู้นเด้พี่น้อง <laughs> เสื่อมสมรรถภาพทางเพศแล้วพะยะ น้องหนูนาไปภาคเหนือกับปู่กับย่าวันพฤหัสตั้งแต่มื้อเช้า ข่อยมาเฮ็ดงานมื้อนี้ข่อยเลิกงาน 4 ทุ่ม ข่อยเลยเลิกงาน 3 ทุ่มครึ่ง มันสิ 4 ทุ่มหมดแล้ว ข่อยก็เลยออก 3 ทุ่มครึ่ง บ่มี มันนั่นหมดแล้ว ก็เลยออก 3 ทุ่มครึ่ง มันบ่มีลูกค้าแล้ว เคลียร์เรียบร้อย ล้างพื้น ทำอะไรหมดแล้ว 3 ทุ่มกว่าๆ ก็เลยออก 3 ทุ่มครึ่ง สิไปนั่งกินเบียร์อยู่ตาราง <laughs> พ่อบอสเจอลุงเมื่อกี้ ก็จะบอกลุงว่าลุงจ๋าไปนั่ง พนักงานขอไปนั่งสแต็กเบียร์ก่อนนะลุงจ๋า เจ้านายข่อย ข่อยเอิ้นลาวลุง <laughs> บ่มีหยังดอก ก็รายงานโตยามมื้อคืน หัวเราะต่อกระซิกกัน ลุงบอก ไอ้นี่เอ็งไปเสิร์ฟหน่อย <laughs> ลุงเราบอกกันเป็นร้านอาหารไทยไงพี่น้อง <laughs> ลุงไปเสิร์ฟหน่อย เขาจะได้เห็นลูกมะพร้าวเอ็ง <laughs> ถ้าแม่นภาษาอีสานแล้วก็สิบอกประมาณนั้นล่ะ